ส้มตำทอดแมงเงาครับพี่น้องปื้อจัดหนักจัดเต็มครับแมงเงาแมงเงาแมงเงาอาหารปลาครับพี่น้องมาครับแซ่บๆกันครับพร้อมทอดหนังไก่กรอบๆครับพี่น้อง
เจ้าสิไปกินอิหยังอ่างทุกข่อย แล้วอะ แมงป่องช้าง
สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่คุณหอดสู้ขุสุคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องมาเนี่ยส้มตำทอดแมงเงาครับพี่น้องปื้อจัดหนักจัดเต็มครับแมงเงาแมงเงาแมงเงาอาหารปลาครับพี่น้องมาครับแซ่บๆกันครับพร้อมทอดหนังไก่กรอบๆครับพี่น้อง เพียแมงเงาครับพี่น้อง
แมงเงาบ่กรอบ
จะตัวไข่
ซื้อมา
มาครับแซ่บๆกันครับ
มึงเนี่ยผักเอา
มาเด้อครับ ผู้แม่ค้าทั้งน้องมุนทานครับพี่น้อง แซ่บๆกันครับวันนี้ทอดแมงเงาพร้อมส้มตำ
เจ้าสิไปกินอิหยังอ่างทุกข่อย แล้วอะ แม่ค้าน้ำปั้นไหม ผู้งามๆไหม
โอ้ ครับพี่น้อง มา
เอาออกก่อน
ลุย
เป็นเอาหางออกบ่
ว้าว
ตำบักหุ่งสาวนาง สาวนางตำแซ่บ
มันก็ลุยตำหูเลยพี่น้องก่อน พร้อมพักครับ ครับ ครับพี่น้อง
ไม่ได้มาถอดอีกละ มาบ่ เอามันถอดเยอะกันสิ
สายบัวครับ
แมงป่องช้าง
มันดี เดือดกลาง
เนาะ มันประกอบมันก็ลืดบ่ได้เด้
เกษตรพี่น้อง
กูดองกูดองจ้าว่าจะเห็น สลดเนาะ
หนังไก่ครับ กรอบ โอ้ แซ่บหน่อย ลืมข้าวว่ามีเขา
ไปเก็บเห็ดมาก เห็ดบ่ทันล้างอยู่พี่น้อง ใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นสิป่นสู่พี่น้องกินเนาะ กินบ่
ครับไป อืม กรอบแบบนี้เว้ย
ตรงเที่ยงผม
ขายแล้ว กาบมันจะแข็งนิดนึงพี่น้อง
มันเข้ามาทอดอีก มันดีป่ะ เนาะ
สั่งเลย
เผ็ดแบบเผ็ดหน่อย แดงเหลือง แก่เผ็ดกัน หวานคัก
ถึงแซ่บถึงเผ็ด สะใจดี
แซ่บอีหลี แซ่บซุแนวเนาะ แต่ว่ามันหนังเผ็ด สู้บ่ไหวพี่น้อง ขออภัยในความเก็บผมบ่เรียบร้อยปานใดมื้อนี้ ไปโคกมา อันน้ำในแมวของ อันผักเสียไป กระเทิงกระเติ้ง
ลงไปบ่อยพี่น้อง
หรือว่าผู้บ่าวนอนผิวปากในโคก ลุงว่าเห็นนอนกลนค่ะ แม่นผู้ปีไก่บ่พูดปุ้ย
เจ้าครับ โอ้สุดยอดพี่น้องเลย
ครับ
เอาจังไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อครับคลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ กิ้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ